สวัสดีครับผมในวันที่ 19 สิงหาคมที่ผ่านมาเนี่ยทาง New Balance Thailand ได้ออกรองเท้ารุ่นใหม่ที่มีความน่าสนใจมากๆ เพราะว่ารองเท้ารุ่นนี้เนี่ยเขาได้ทำการ collaboration กับ Designer ชาวอเมริกันอย่าง Todd Snyder นะครับ โดยดีไซน์ครั้งนี้เนี่ยมันจะมีความพิเศษยังไง เดี๋ยวผมจะมาแกะกล่องให้ดูกัน แล้วก็จะมารีวิวให้ดูด้วยว่าในแต่ละส่วนเนี่ยมันจะมีความน่าสนใจยังไงบ้าง มีstory ยังไง ส่วนใครที่ยังไม่ได้กดไลค์แล้วก็ Subscribe ช่องผมเนี่ยก็ฝากกดให้ด้วยนะครับ งั้นเดี๋ยวเราจะมาแกะกล่องกันเลยแล้วกันนะครับ ว่าตัว New Balance 327 Todd Snyder รุ่นนี้เนี่ยมันจะมีความน่าสนใจยังไงบ้างเนาะเดี๋ยวเริ่มจากกล่องเลยแล้วกัน ตัวกล่องเนี่ยมันก็จะเป็นกล่องสีเทานะไม่ได้มีความ พิเศษอะไรมากก็เป็นกล่องปกติของ New Balance ก็จะมีพวกให้ดูจะมีพวกป้ายไซส์แล้วก็รหัสโค้ดต่างๆนะฮะมีโลโก้ New Balance แต่ที่ผมไม่แน่ใจเนี่ยเหมือนปกติมันจะไม่มีตรงนี้ให้มั้ง อันเนี้ยผมรู้สึกว่าอันนี้น่าจะมีความ พิเศษตรงที่ว่ามันสามารถถืออย่างนี้ได้ ไม่แน่ใจว่ารุ่นเก่ามีหรือเปล่า แต่ว่าตัวนี้จะมีอันนี้ด้วยนะ โอเค เดี๋ยวเราแกะกล่องเลย อ่ะ ฟับ ก็จะมาข้างในก็จะมีกระดาษ ธรรมดาย่นๆเหมือนเดิมนะครับ แล้วก็จะเจอกับเจ้าตัวนี้ นี่เลย New Balance 327 Todd Snyder โดยตัวนี้เนี่ยเขาจะทำออกมาทั้งหมด 3 สีด้วยกันนะครับ เดี๋ยวขอเล่าก่อนละกัน คือตัวคอนเซปต์ในการดีไซน์ของเขาครั้งนี้เนี่ยมาจากการที่มันมีการล็อกดาวน์ถูกไหม แล้ว เหมือนตัวคุณ Todd Snyder และก็ทีมเนี่ยเขาก็คิดถึงการไปตลาด การไปแบบ Greenmarket ของในนิวยอร์กอะไรเงี้ย แล้วก็ เขาอยากจะนึกถึงการที่แบบได้กลิ่น ผักผลไม้ได้กลิ่นการได้ เหมือนอยากจะย้อนไปถึงการที่เขาจะได้ไปตลาดสดอะไรเงี้ย เขาก็เลยได้แรงบันดาลใจในการดีไซน์ขึ้นมาเหมือน อยากให้คนใส่เนี่ยเขา remind ไปถึงการไปตลาดประมาณนี้แล้วกัน ซึ่งที่เขาทำออกมาเนี่ยมันจะมีทั้งหมด 3 สีนะ มันจะมี ตัวนี้ที่ผมถืออยู่เนี่ยมันจะชื่อว่าสี wheat ก็คือสีแบบสีข้าวนะครับ แล้วก็จะมีอีก 2 สี ก็จะมีสีที่เป็นทับทิม ชื่อว่า pomegranate แล้วก็อีกอันหนึงจะเป็นชื่อ pineapple ก็คือจะเป็นสีสับปะรด แต่ 2 อันนั้นอ่ะผมก็รู้สึกว่ามันก็สวยดีเหมือนกัน แล้วมันก็ทำให้remind ถึงสิ่งที่เขาดีไซน์ แต่ว่าสีมันอาจจะแบบแรงไปนิดนึง เราก็เลยคิดว่าเราน่าจะเหมาะกับสี wheat มากกว่า รู้สึกว่ามันน่าจะแต่งตัวโทนแบบ earth tone ได้ง่ายกว่าอะไรเงี้ยเนาะ ตัว story ก็จะประมาณนี้ เดี๋ยวเรามาดูดีไซน์ของรองเท้ากันเลยดีกว่า คือความสนุกของ 327 เนี่ย มันอยู่ที่การ mix and match material อยู่แล้ว เขาจะผ่าครึ่งรองเท้าแบบอย่างนี้เลย อ่ะ เห็นไหม ด้านนี้จะเป็นโทนที่เป็นสีเขียว ส่วนอย่างนี้เขาก็จะเป็นโทนที่เป็นสีน้ำตาล ไม่ค่อยรู้สึกถึง wheat เท่าไหร่นะ รู้สึกเหมือนทุ่งหญ้าหรือว่าความเป็นวัวเป็นฟาร์มอะนะอ่ะเดี๋ยวดู detail กันเลยดีกว่า ด้านหน้านี้เนี่ยเห็นไหม ตรงนี้เนี่ยก็จะเป็นหนังกลับ สีเทานะครับ แล้วก็บวกกับตัวนี้จะเป็น mesh ผ้าใบสีน้ำตาล สลับกับหนังกลับอีกแล้ว หนังกลับสี ครีมครีมเนาะแล้วก็อีกด้านหนึ่งด้านนี้ อันนี้ก็จะเป็นหนังกลับ นี่แต่ว่าเป็นหนังกลับสีเขียวนะโอเค สลับกับโลโก้โลโก้ครั้งนี้เนี่ยมันจะเป็นโลโก้แบบเหมือนทำใช้เป็นวัสดุหนังกลับเหมือนกันจะเป็นสีน้ำตาล คือหลักๆอ่ะจะเป็นผ้าใบผ้า mesh กับตัวหนังกลับใช้วัสดุสลับกัน แล้วก็ที่พิเศษเลยเนี่ยตรงลิ้นเนี่ยเขาจะมีโลโก้อยู่ อย่างตัวนี้ก็จะเป็น wheat เห็นไหมฮะ ก็เป็นข้าว โลโก้สีส้ม ถ้าอีก 2 อันหนึ่งก็จะเป็นโลโก้ที่ไม่เหมือนกัน อย่าง Pineapple ก็จะเป็นรูปสับปะรดตรงนี้อ่ะส่วน ตัว ทับทิมก็จะเป็นรูปทับทิมอยู่ตรงนี้นะครับ ส่วนพื้นเนี่ยก็จะเป็นพื้นปกติเหมือนเดิม แต่ว่าจะใช้สีที่เป็นสีออกน้ำตาลอ่อนๆ สีครีมเนาะดีไซน์ก็จะประมาณนี้ของภายนอกนะ เดี๋ยวเราไปดูพื้นรองเท้า จะมีที่เขียนว่า Todd Snyder ตรงนี้นะครับ แล้วก็ มีตรงปลายเชือกเนี่ยเขาก็จะเขียนว่า Todd Snyder เหมือนกัน มาเขียนว่า Todd Snyder ตัวนี้เล็กๆ ผมว่าสีนี้มันดูน่ารัก คือมันดูแต่งตัวง่ายที่สุดละในบรรดาทั้ง 3 สี แล้วก็ตัวรองเท้า 327 เนี่ย มันเป็นโมเดลที่มันดูคุ้มค่ากับสิ่งที่เราจ่าย ถ้าเทียบกับตัว Nike แบบ Air Force One 3,500 บาท อันนั้นคือ ใส่ครั้งเดียวหนังข้างหน้ารองเท้าก็แตกแล้ว แบบ วัสดุก็เป็น PVC ถูกๆ คือแบบ มันดูไม่ค่อยคุ้มราคาเลยถึงแม้จะเป็นตัวรองเท้าที่เป็น iconic ที่ต้องมีก็ตามอะไรเงี้ย รู้สึกว่าเออถ้าในงบมูลค่า 3,500 ประมาณเนี้ย3,500 ไม่เกิน 4,000 อ่ะ ผมรู้สึกว่าอย่างตัว New Balance 327 น่าสนใจมากๆ ตัวเนี้ย3,690 นะเดี๋ยวจะลองเทียบกับตัวเก่าๆที่มีให้ดูแล้วกัน อย่างเช่น ตัวนี้ก็เป็น 327 ตัวสีเทาที่เป็นสีที่แบบคนแบบล่ากันมากชอบกันมาก แล้วส่วนตัวเนี่ยผมก็ชอบมากๆด้วย เพราะว่ามันเป็นสีเทาที่แบบ มันสวยอะ อย่างเงี้ยครึ่งหนึ่งเป็นสีเทาอีกครึ่งหนึ่งเป็นสีขาวแบบเออ ใส่กับเสื้อผ้าอะไรก็ได้มันดูเข้ากันหมด แล้วตัวนี้ราคา 3,290 แบบเออราคาดีด้วย วัสดุที่ให้ก็ดีโอเค แล้วก็มันสนุกด้วยครับ อย่างโมเดลนี้เขาก็จะใช้material แบบหนึ่งทำสีแบบหนึ่งมีการ mix and match ของดีไซน์แบบหนึ่งเนี่ยหรืออย่างตัวนี้ เพิ่มมาอีกหน่อย 3,690 เพราะว่าเป็น collaboration กับดีไซเนอร์ดัง เขาก็จะทำเป็นแบบธีมมาใหม่ เออ มันก็ดูมีความสนุกน่าสนใจมาอีก หรืออย่างตัวนี้ อ่ะตัวนี้ผมก็มีอันนี้เป็นแบบตัวสีขาวดำรู้สึกว่าอยากใส่แบบ เรียบๆธรรมดาขาวดำอันนี้ก็ตัวนี้ก็ 3,290 ก็เหมือนกันก็แบบเป็น material แบบดีๆใส่แบบน่ารัก คือรู้สึกว่า โมเดลเนี้ยเป็นโมเดลที่ ควรจะมีไว้สักคู่หนึ่ง จะสีอะไรก็ได้เพราะว่ามันออกมาเยอะมากแบบมีสีให้เลือกเต็มไปหมดเลยแล้วก็ rate ราคาอยู่ประมาณนี้แล้วก็คือเชียร์รู้สึกว่าป้ายยาดีกว่าว่า ถ้าอยากจะซื้อรองเท้าราคา 3,000 กว่าบาทสักคู่หนึ่งอะไรเงี้ยรองเท้า New Balance 327 เนี่ยเป็นโมเดลที่คู่ควรมากส่วนเรื่องไซส์เนี่ย ส่วนตัวแล้วของผมเนี่ยผมเป็นคนหน้าเท้ากว้างเพราะฉะนั้นผมก็จะบวก จากไซส์ปกติมา 0.5 ไซส์ถ้า ทั่วไปเป็น 9.5 ของผมก็บวกอีก 0.5 ก็คือเป็นไซส์ 10 US นะครับเพราะว่าตัวทรงรองเท้าเนี่ยเขาจะเป็นทรงที่ค่อนข้างเรียวเพราะฉะนั้นถ้าเราเป็นคนหน้าเท้ากว้างเนี่ยเราก็ควรจะบวกสัก 0.5 เพื่อให้มันมี รูมด้านหน้าในการให้เท้าเนี่ย ได้เข้าไปนะให้มันใส่สบายขึ้นนะครับ ส่วนเอาคู่นี้เนี่ยไปใส่แล้วจะเป็นยังไงบ้างเดี๋ยวผมจะไป onfeet ให้ดูนะ ว่าใส่แล้วเนี่ยเราจะไปตลาดได้ไหมเราจะมีความ Greenmarket เหมือนที่เขาตั้งใจทำออกมาหรือเปล่า ก็จบกันแล้วนะครับกับการรีวิวรองเท้า New Balance 327 Todd Snyder สี wheat นะครับ ถ้าสนใจอยากจะซื้อมาครอบครองก็แนะนำให้เข้าไปในเว็บ Super Sport ได้เลย ยังพอจะมีไซส์อยู่นะ แล้วก็ราคาเนี่ยอยู่ที่ 3,690 บาท ควรที่จะมีไว้ในครอบครองเนาะไม่ต่อให้ไม่ชอบสี wheat ก็ยังมีสี Pineapple แล้วก็สี Pomegranate ให้ ซื้อเหมือนกันหรือว่าไม่ชอบ3สีนี้ก็ยังมีสีขาวสีอีกเยอะแยะมากมายให้เลือกเลยแล้วก็ยังมีโปรโมชั่นด้วยก็ สำหรับวันนี้นะครับก็ขอบคุณมากถ้าชอบไม่ชอบยังไง ติชมคอมเมนต์พูดคุยกันได้สำหรับวันนี้ก็ขอบคุณมากครับผมสวัสดีครับ